สวัสดีนะครับเพื่อนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงการทำสวนที่ได้ที่ต้นทุนต่ำกันนะครับแล้วทำอะไรบ้างทำยากไหมนะครับหลายๆคนมีคำถามในโซเชียลเนี่ยผมเป็น influ ที่ทำเกี่ยวกับสวนทุเรียนเนาะงานระบบน้ำผมรับทำระบบน้ำทั่วประเทศนะครับเป็นระบบน้ำ smart farm สวนทุเรียนที่ทำให้ทุเรียนตัวดีและใช้น้ำน้อยด้วยนะครับ ทั่วประเทศ เมื่อมีมีเวลาว่างจากระบบน้ำเนี่ยผมก็จะเข้าไปส่องดูไปส่องในโซเชียลว่าตอนนี้เทรนด์ไปทางไหนเขาคิดอะไรกันอยู่นะครับตอนนี้สิ่งที่ผมได้ยินเสมอๆนะครับคือ ทุเรียนทำยากนะครับแล้วก็เหนื่อย นะครับเรารู้กันแน่นอนว่าไอ้พืชชนิดนี้ตอนนี้ขายมันก็ได้ราคาแม้ว่าราคามันจะตกมาหน่อยแต่มันก็ยังติดร้อยอยู่นะครับผมพูดไว้เสมอว่าถ้าคุณเป็นคนทำทุเรียนมืออาชีพคำว่ามืออาชีพไม่ใช่เก่งจากเทพมาจากไหนคือทำอย่างตั้งใจสนใจศึกษามันอะ ต้นทุนการทำทุเรียนโดยส่วนใหญ่คนที่เป็นมืออาชีพเขาจะอยู่ไม่เกินสามสิบบาทนะครับใครทำมากกว่านี้ก็พิจารณาเนาะว่าเราสามารถที่จะ กดมันลงมาได้ไหมอย่าคิดว่าโอ้ไอ้นี่โม้นู่นนี่นั่นนะครับมันมีตัวเลขจริงอยู่เสมอๆผมจดบันทึกไว้อย่างละเอียดสำหรับคนที่ทำเนาะนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ในเรื่องของ ต้นกำไรนะครับแต่สิ่งที่ผมจะพูดวันนี้คือผมจะบอกว่า ทุเรียนอ่ะความจริงเป็นพืชที่หรือทุกตัวเลยนะครับ งานเกษตรเนี่ยถ้าคุณทำเป็นเป็นงานที่มีความสุขและทำง่ายมากนะครับไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายเดี๋ยวเป็นยังไงผมจะแยกย่อยให้เพื่อนฟังอย่างละเอียดในคลิปนี้เลยเพื่อนดูการเติบโตทุเรียนก่อน แปลงด้านนี้จะมีตอนนี้ผมอยู่แดนชายแดนของแปลงทุเรียนเนาะจะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งสองปีอีกฝั่งหนึ่งปีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนจะดูการเติบโตเนาะ ตัวนี้สองปีหน่อยๆนะครับเพื่อนดูการเติบโตทุเรียนสองปีเห็นไหมนะครับ กิจกรรมที่ผมทำ น้อยมากนะครับ เราแบ่งกันหยาบๆเป็นอย่างนี้นะครับคนที่ทำ ไม้ผลเนี่ยเพื่อสามารถเอาไปใช้กับทุกตัวได้เลยนะ เอาเป็นทุเรียนคนที่ทำทุเรียนปลูกทุเรียนเนี่ยจะมีสองคนนะครับสองแบบหนึ่งคือทำในเชิงบริหาร กับสองคือทำไปเรื่อยๆนะครับทำในทำในเชิงบริหารเนี่ยคือสิ่งที่ผมทำเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของยกตัวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นคุณปลูกไปเนี่ยความรู้คุณไม่มีนะครับแล้วก็เราก็เข้าโซเชียลดูไปนู่นนี่นั่นบางคนดวงดีก็ปลูกได้ดีบางคนดวงซวยนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับหมายถึงว่าปลูกไปปั๊บอ่ะเดี๋ยวก็มีปัญหาโรคแมลงนู่นนี่นั่นไม่โตไม่ตายอ่ะสักพักหนึ่งดี พอไม่ดีปั๊บเข้าโซเชียลเข้าโซเชียลก็ถามเขาว่าเอ๊ะใช้ยาอะไรดีได้ยามา มาลองใช้ก็ดีไปสักพักหนึ่งนะครับจากนั้นที่เราเราเห็นทุเรียนเราดีปั๊บเราก็เอาความรู้เนี่ยไปเผยแพร่ในโซเชียลต่อเวลามีใครมาถามอาการแบบเดียวกับอะไรกับเราเราก็บอกเขาไปแต่ส่วนเราเองเนี่ยพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีกแล้วเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น เราจึงเข้าไปดูในโซเชียลเนี่ยจึงมีความ มวลทั้งหมดในโซเชียลเนี่ยจะพูดว่าทุเรียนเป็นพืชปลูกยาก นะครับทำยากเลี้ยงเหมือนลูกใครทำลูกได้เก่งก็ดีแล้วบางคนปลูก สามสี่ ปีต้นติดเดียวนะครับปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ในประเทศเราเลยนะมันเขาเรียกว่าปัญหาประสิทธิภาพมันตกนะครับหมายถึงว่าผลผลิตต่อไร่ตกเช่นถ้าเรามีการแข่งขันกันเนี่ยสมมติเวียดนามทำนะครับสามปีได้ผลปลูกทุเรียนเหมือนกันนะแต่ไทยทำห้าปีได้ผลเนี่ยสองปีที่ที่แตกต่างกันเนี่ยมันคือต้นทุนที่หายไปเนาะนะครับเพราะฉะนั้น คลิปที่ผมจะทำวันนี้คือทำไงให้ง่ายนะครับสามปีกว่าๆได้ผลและได้ผลดีนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยดูลึกเข้าไปเนาะทุเรียนอายุสองปีนะครับ อ๋อดูไปไล่ไปนะครับฝั่งนี้ปีกว่านะครับอ่ะ อันนี้สองปีฝั่งนี้ปีฝาเพื่อนดูปีกว่ามั้งนะครับ ทุเรียนสองร้อยต้นให้เพื่อนได้เห็นเนาะเพื่อนจะได้รู้ว่า คนที่จะมาเล่าเรื่องต่างๆให้เพื่อนๆฟังวันเนี้ย มีการบริหารจัดการสวนทุเรียนแบบนี้นะครับแล้วมีแนวโน้มที่ใครเอาไปทำก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับอ่ะเพื่อดูการเติบโตทุเรียนเนาะ หนึ่งปีสองเดือน นี่นะครับดูเนาะเห็นไหม ปลูกจากกิ่งพันธุ์ไซส์เดียวกันเลยสองแปลงเนี่ยนะครับ โอเคทีนี้เราก็ เนาะพูดไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยนะครับ อ่ะทีนี้เราเดี๋ยวยกตัวอย่างคนที่ทำทุเรียนแล้ว มีแนวโน้มที่จะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับมันก็จะประมาณว่าปลูกทุเรียนไปนะครับ ลองผิดลองถูก โรคเข้าเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่า คนที่มีความเชื่อว่าทุเรียนปลูกยากเนี่ยคือปลูกมันต้องปลูกไปรักษาไปอ่ะปลูกไปเรียนไปปลูกไปลองผิดลองถูกไปหมายความว่าอะไร ปลูกไปปั๊บ สามสี่เดือนแรกโซมมากเลยทำไงดีอะ ทำไงดีเอ่ยเข้าโซเชียล เข้าโซเชียลก็จะมีคนมาตอบ สักประมาณยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบหรือทีเป็นร้อยคนนะ ไม่เหมือนกันเลยสักคำตอบหนึ่งเพื่อนนึกสภาพเนาะ คนไม่รู้เข้ามาถามมีคนที่รู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้ตอบอยู่ร้อยคนแล้วแล้วแล้วคุณจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้นะครับอ่ะสรุปอ่ะก็เลือกเอาที่น่าสนใจไปลองสัก สองสามคำตอบ ลองเสร็จปั๊บไม่ดีเข้ามาใหม่ นะครับก็เอาอันนี้ไปลองนะครับแต่การลองหนึ่งครั้งคือคุณต้องเสียตังค์นะคือคุณต้องซื้อยาซื้อปุ๋ยอยู่แหละนะครับเขาบอกอะไรมาเนี่ยซื้อยาตัวนู้นตัวนี้ก็ยาขวดนึงก็เป็นร้อยนะครับดูการเติบโตสองปีอ่าทีนี้ เมื่อไม่ได้ผลหรือสมมุติว่าได้ผลดีเนี่ยมันก็จะดีขึ้นมาแป๊บหนึ่ง สักพักหนึ่งเอาอีกแล้วป่วยอีกแล้วเข้าโซเชียลอีกแล้วมันก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละทีนี้ยาปุ๋ยคุณเนี่ยเต็มคลังหมดเลยแล้วก็ใช้ไม่เคยหมดนะครับเพราะว่าใช้ไปแป๊บหนึ่งดี หนึ่งรอบสองรอบสามรอบยาครึ่งครึ่งขวดเองเงี้ยนะครับดี ทิ้งอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเพราะว่าคนในโซเชียลบอกอีกกลุ่มหนึ่ง เพื่อนๆคิดดูถ้าเพื่อนทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นทุเรียนหรอก ไม่ว่าจะต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นงานเกษตรหรอกเปิดร้านอาหารเนี่ยคุณไม่เป็นเลยลองผิดลองถูกถามเข้ามาในโซเชียลทำยังไงขายดีจัดโต๊ะยังไง สูตรยังไงพอดีเจ๊งนะครับทุเรียนก็เหมือนกันต้นทุนคุณจะไม่สูงมันจะไม่ทำยากมันจะไม่เจ๊งได้ยังไงครับเพราะว่า เราเดินกันผิดทางอ่ะอ่ะทีนี้เพื่อนมาดูวิธีการเดินของต้นสมภพบ้างนะครับเนี่ยทุเรียน เราอย่ามองว่าไอ้นี่เก่งไอ้นี่โม้นู่นนี่นั่นเนี่ย ผมแค่ทำแบบนี้แล้วมันง่ายมันโคตรง่ายเลย แล้วมันดี นี่เห็นไหมหนึ่งปีสองเดือน ไม่มีลูกน้องทำคนเดียวนะแต่ทำยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง แล้วมันโคตรดีมันมีความสุขผมลาออกจากงานประจำแล้วตอนนี้นะครับทุเรียนผมยังไม่ได้ผลผลิตนะมีเราเราสักห้าหกร้อยต้นก็เป็นไซส์สี่ปีปีนี้ได้ผลผลิตปีแรกอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วมันง่ายมันโคตรดีอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนได้ทำเนาะ ให้เกษตรกรไทยทุกคนได้ทำนะครับอ่ะ โอเคทีนี้ท้าฟาร์มมาครึ่งมาหกนาทีแล้วเพื่อนพอมองพอมองเห็นภาพปัญหาที่ผมอยากจะสื่อออกเนาะ ถามอ่ะทีนี้ถามว่าต้นสมภพทำยังไง อ่า ผมทำอะไรบ้างกับสวนดีกว่านะครับแล้วเพื่อนจะพอมองออกว่ามันง่ายยังไงนะครับแปลงเนี้ยผมไม่ทำอะไรกับดินเลยไม่ยุ่งอะไรเลย แมคโครยกโคกอย่างเดียวนะครับจากนั้นวางระบบน้ำหัวใจหลักสำคัญคือระบบน้ำของคุณต้องถูกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนปลูกทุเรียนแล้วไม่ประสบความสำเร็จคือติดตั้งหัวใจน้ำตามใจตัวเองวางระบบน้ำผิดนะครับ ไม่เหมาะกับ พืชชนิดนี้นะครับความจริง การติดตั้งหัวใจน้ำทุเรียนมีลักษณะเฉพาะมากนะครับแต่เราไม่รู้เราไปติดตั้งเราไปติดตามใจตัวเองมันทำให้ทุเรียนปีแรกไม่โตนะครับไปโตในปีที่สองมันจึงกลายเป็นทุเรียนโคนใหญ่ต้นเตี้ยบางคนปลูกสี่ปีทุเรียนต้นเตี้ยเดียวแล้วคุณจะแฝงลูกตรงไหนนะครับทุเรียนเป็นพืชที่แฝงลูกตามกิ่งเพราะฉะนั้นใครอยากปลูกทุเรียนให้โตเร็วคุณต้องปลูกทุเรียนปีแรกให้โตเมื่อดูทุเรียนต้นสมภพ หนึ่งปีสองเดือนปลูกจากกิ่งพันธุ์ประมาณนี้ ทำไมโตเร็วอัดปุ๋ยยาหนักปรับปรุงดินหนักหรือเปล่าไม่มีเลยเพื่อน ไม่มีเลยนะครับทำไมทุเรียนโตเร็วคำตอบคือมันโตตั้งแต่วันแรกที่ลงดิน ไล่มาเรื่อยๆไม่มีการชะงักเพราะอะไรเพราะผมวางระบบน้ำเหมาะกับทุเรียนเล็กนะครับหลายๆคนตกม้าตายตรงนี้คุณวางระบบน้ำคุณรู้ไหมทุเรียนเล็กต้องการอะไรไม่รู้แต่รู้แค่ว่าชอบแบบนี้เท่านั้นเองนะครับผิดแล้วนะครับโอเคใครมีปัญหาทุเรียนปลูกไม่โตกลับไปดูหัวน้ำของตัวเองนะครับหรือกลับไปดูช่องต้นสมภพพูดไว้เยอะแล้วนะครับโอเคทุเรียนผมโตตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับทุเรียนต้นนี้ทำอะไรบ้าง ให้น้ำให้ถูกต้องนะครับจากนั้นใส่ปุ๋ยทางดิน เท่านั้นเลยนะครับอ๋อมีฮิวมิกสองเดือนครั้งฮิวมิกก็น้อยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะมีจำหน่ายนะฮิวมิกนะครับอ่าเป็นฮิวมิกเข้มข้นนะครับก็สองโล ห้าร้อยบาทรวมส่งเก็บปลายทางเนาะหรือถ้าใครไม่ซื้อต้นสมภพเพื่อนๆก็หาใช้เองนะครับฮิวมิกนี่จะมีสองแบบคือแบบปั้นเม็ดยี่สิบห้าโล สามสี่ร้อยนะครับอันนั้นเอาไว้ลองก้นหลุมนู่นนั่นแต่ต้องใส่ในปริมาณมากนะครับแต่ฮิวมิกที่เข้มข้นราคาสูงขึ้นมานิดนึงก็เทียบกับราคาที่ต้นสมภพซื้อได้ถูกแพงหาซื้อเอานะครับก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะสองช้อนโต๊ะเนี่ยสองเดือนครั้งกระตุ้นให้เขาแตกรากนะครับทางดินปุ๋ยกับฮิวมิกใส่อยู่เท่านี้นะครับปุ๋ยใส่เนี่ยใส่อัตราไม่เกินสองกำมือต่อต้นต่อเดือนสองกำมือแค่ไหน กำอย่างเงี้ยระหว่างโคตรน้อยนะครับแต่ทุเรียนโตแบบเนี้ยนะครับทางดินทำแค่นี้เองจบไหม โคตรง่ายเพื่อนๆเนี่ยเอาแล้วเพื่อนนึกนึกตามนะแล้วจะมีงานอะไรอะ เนี่ย เห็นปะ สองปีปีกว่าเนี่ยปีสองเดือนแล้วมันจะมีงานอะไรเนี่ยในสวน <laughs> ก็ทางดินใส่ ทุเรียนเมื่อทุเรียนตั้งแต่ปลูกถึงหนึ่งปีเนี่ยผมใส่ปุ๋ย ไม่เกินสองกำมือต่อต้นต่อเดือนแบ่งใส่ทุกสิบห้าวันเพราะต้องการให้เขากิน ได้ต่อเนื่องทั้งเดือนนะครับเพราะว่าเหมือนเด็กนะครับก็กินทีหน่อย ก็เท่าว่าสิบห้าวันก็ใส่ปุ๋ยกำมือนึงนะครับแค่นั้นเองค่าปุ๋ยซื้อมาลูกเผยอยู่ได้ครึ่งปีนะทุเรียนร้อยต้นเนี่ยโหมันน้อยนะครับเมื่อทุเรียนเข้าสู่ปีที่สองเราจะ ต้องการให้งานเราน้อยลงเราหัดเขานะครับจากเดือนละสองเดือนครั้งเป็นเดือนละครั้งนะครับก็คือทุเรียนอายุสองปีใส่ปุ๋ยไม่เกินสี่กำมือต่อต้นต่อเดือนแต่ใส่ครั้งเดียวเลยนะครับงานเราลดลงอีกแหละนะครับการใส่ปุ๋ยจากสองเดือนครั้งเป็นเดือนละครั้งเนี่ยตอนเนี้ย เอางานเริ่มน้อยอีกแล้วเห็นไหม นะครับ แล้วทำอะไรอ่ะทีนี้ อ่ะโอเคใส่ปุ๋ยทุเรียน เจ็ดร้อยต้นอ่ะหกร้อยต้นผมใส่ปุ๋ยเองคนเดียวนะครับอ่ะทีนี้ทางดินจบแล้วรดน้ำก็เป็นอ่าระบบสมาร์ทฟาร์มทุกแปลงทั้งหกร้อยต้นเลยมันอยู่คนละที่กันนะแปลงละร้อยต้นอย่างเงี้ยผมก็แปลงนี้เป็นโซลาร์เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็เอาระบบอัตโนมัติเข้าไปใส่ผมมีจำหน่ายตู้ control มีงานออกแบบมีวิธีการทำให้ทำไงให้เป็นระบบอัตโนมัติที่มัน smooth smooth นะครับคำว่า smooth คือทำแล้วใช้งานได้จริงเนาะนะครับผมทำงานด้านนี้อยู่อ่ะระบบน้ำน้ำก็เสร็จแล้ว ปุ๋ยก็เสร็จแล้ว ทำอะไรอ่ะหญ้านะครับหลักการที่ทำให้ทุเรียนหรือพืชทุกตัวโตดีเนี่ยคือหญ้าอย่าให้ยาวเลยหัวใจน้ำอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับเพื่อนๆดูดิ ไอ้ยาเนี่ยแพงกว่าปุ๋ยนะครับจากการทิ้งอ่ะ เพราะผมจ้างเขาฉีดนะครับ ยาฆ่าหญ้าเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะครับหรือคุณจะตัดจะถากจะถอนได้หมดแต่อย่าให้หญ้ายาวเลยหัวใจน้ำนะครับ เรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญสุดสำหรับทุเรียนเนาะนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะครับแต่คุณดูการเติบโตทุเรียนผมโตตั้งแต่วันแรกที่ปลูกแค่นั้นนะครับอ่ะเดินอีกหน่อยก็ได้ นะครับที่เดินเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเพื่อนจะได้บอกว่าเฮ้ยมึง โม้แล้วก็ปลูกเอ้ยให้ดูแต่ต้นสวยหรือเปล่าเนี่ยบางทีผมก็ถ่ายหัวนี้บางทีก็ถ่ายหัวนู้นนะครับบางทีก็ถ่ายต้นโทรมให้ดูคนบางคนไม่เข้าใจ ไปจับผิดว่า เอ่อบางครั้งมีมีขับขำนะผมถ่ายมุมปลายปลายหัวแปลงเนี่ยไอ้หลังหลังกล้องเนี่ยตอนต้นโทรมเนาะหลังกล้องเนี่ยมันจะมีหมากอยู่ ผมก็ถ่ายปั๊บแล้ว สามสี่ห้าเดือนรักษาต้นได้หายผมก็จะเอาความรู้เรื่องการรักษาทุเรียนเนี่ยไปแชร์เนาะ ไปถ่ายต้นที่ มันสวยแต่มันถ่ายอีกมุมหนึ่งของแปลงอะเวลาเราปลูกทุเรียนเป็นสี่สี่ด้านอย่างนี้เนาะเขาบอกว่าหมากไปไหนโกหกหรือเปล่าแต่ในโพสต์นั้นนะผมลงรูปให้ยี่สิบรูป มีทุกมุมเลยไม่ดู <laughs> นี่คนเป็นอย่างนี้นะครับไม่ดูดูหัวใจน้ำดูสภาพแวดล้อมดูเนินดูอะไรเนี่ยมันพอมองออกเนาะคนเราอะแล้วถ้าไม่ไม่แน่ใจจริงๆเข้ามาในเฟซแล้วก็จะรู้ว่าคนคนนี้ทำงานอะไรไอ้ทุเรียนพวกเนี้ยผมลงในเฟซผมโคตรโคตรจะถี่เลยเอาใครติดตามกันเนี่ยเผลอๆไม่ต้องบอกอะเขารู้ว่าแปลงไหนเป็นแปลงไหนเนาะเวลาเราดูอะไรเราวิเคราะห์เอาเนาะนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะต้องถ่ายทั้งแปลงเนี่ยก็เพื่อให้ คนดูได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเนาะมันไม่ใช่เลือกถ่ายแต่ต้นสวยนะครับอ่ะตอนนี้มาถึงเรื่องยาแล้วนะครับตอนนี้งานมีอะไรบ้างล่ะ ใส่ปุ๋ยให้น้ำ บริหารจัดการหญ้านะครับนี่เกือบหมดแล้วนะเนี่ยนะครับงานการผมเนี่ยเกือบหมดแล้วนะครับทางใบทำอะไรบ้างพ่นยาป้องกันแมลงตอนนี้ทีนิดนึงนะครับถ้าเป็นทุเรียนเล็ก แรกๆเลยพ่นทุกเจ็ดวันเพราะใบน้อยไม่ต้องการให้อะไรเสียนะครับห้า หก เจ็ด แปดเดือนเนี่ยตอนนี้ใบเยอะๆอย่างเงี้ยผมพ่นทุกสิบวันเนาะ นะครับ หนึ่งปีพ่นยาทุกสิบวันนะครับพออายุสักสองปีกว่าๆนะครับเราจะเริ่มทำรอบใบแล้ว รอบใบหนึ่งรอบนะครับมีระยะอายุหกสิบวันคือสองเดือนถึงสองเดือนกว่านะครับจะพ่นยาเพียงสามครั้ง สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเพราะว่าเราพ่นตอนใบปีดังนั้นนะครับเราวิธีการคือเมื่อทุเรียนอายุสองปีกว่าๆเนี่ยเราแต่งกิ่งแล้วพยายามนะครับใช้สารเสริมอะไรก็ได้ทำให้เขาแตกใบออกมาพร้อมกันนะครับเพราะฉะนั้นการพ่นยาเนี่ยมันจะพ่นเฉพาะใบอ่อนนะครับแต่ทุเรียนเล็กเนี่ยทำไมเราจะต้องพ่นยาถี่ทุกเจ็ดทุกสิบเพราะว่าทั้งแปลง แมลงเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าแมลงเนี่ยมันจะกินเฉพาะใบอ่อนนะครับ เมื่อใบอ่อนออกมาเราต้องไม่ต้องการให้ใบอ่อนเสียนะครับเราจึงต้องพ่นคุมแต่ทุเรียนเล็กเนี่ยทำไมถึงต้องพ่นทุกเจ็ดทุกสิบวันเพราะเราเชื่อว่ายาเนี่ยมีฤทธิ์อยู่สิบประมาณสักเจ็ดถึงสิบวันถ้าเลยจากนั้นการปกป้องจะน้อยนะครับ <coughs> แต่ทีนี้ประกอบกับทุเรียนเนี่ย ร้อยต้นเนี่ยทุเรียนเล็กมันแตกไม่พร้อมกันหัวแปลงเพิ่งแตกท้ายแปลงแก่แล้วเราก็ต้องพ่นคุมเลยใช้วิธีการพ่นคุมตามระยะเวลาที่ ยาป้องกันแมลงออกฤทธิ์นะครับแต่พอเป็นต้นใหญ่ปั๊บเรารู้นี่ว่า ใบทุเรียนแมลงเนี่ยมันจะทำลายใบทุเรียนเฉพาะใบอ่อนเราก็ทำให้มันออกใบอ่อนพร้อมกัน แล้วใบอ่อนเนี่ยมีจะมีอายุราวๆสักยี่สิบวันนะครับอยู่ได้สองเดือนถึงสองเดือนครึ่งหนึ่งชุดใบเพราะฉะนั้นเราจะพ่นยาแค่ในยี่สิบวันเราเอาสิบ เอาระยะเวลาแมลงมาจับก็คือสิบบวกสิบก็สองครั้งหรือสามครั้งจบสามเดือนพ่นยาสามครั้งเพื่อนนี้งานแม่งโคตรน้อยนะครับอย่างเงี้ยถ้างานน้อยลงเนี่ย สมมติคุณใช้สไตล์ต้นสมภพเนี่ยแทนที่เราจะไปซื้อปุ๋ยเทพยาเทพจับใบด้วยนินแล้วทางใบมีอะไรบ้างมีสารเสริมกับยาป้องกันแมลงนะครับสารเสริมมีจำหน่ายเนาะหนึ่งชุดเจ็ดร้อยบาทนะครับหน้าที่คือกระตุ้นให้เขาแตกใบนะครับยาป้องกันแมลงมีจำหน่ายหนึ่งชุด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทมีสี่ตัวนะครับมีหน้าที่เก็บใบให้ได้นะครับ เพื่อนๆจะไปจัดใช้เองก็ได้แต่หลักการคือกระตุ้นให้แตกใบป้องกันแมลงให้อยู่จบนะครับเพื่อนก็ไปหาใช้เองได้ แล้วถามว่าผลเป็นยังไงเพื่อดูการเติบโตเห็นแล้วเนาะนะครับ แล้วงานและผลผล ผลหลัก จากการทำงานของต้นสมภพเนี่ยคืออะไรก็คือการเติบโตนะครับผลพลอยได้คืออะไร งานโคตรน้อยนะครับ งานที่น้อยลงเนี่ย การบริหารจัดการที่ดีเนี่ยเราก็เอาเงินพวกนี้มาจ้างคน พ่นยาใบหรือมาจ้างคนพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วงานคุณทำอะไรแต่งกิ่งเล่นมั่งอะไรมั่งเดินเล่นอยู่ในสวนนะทุเรียนหกร้อยต้นเพื่อนนี่คืองานบริหารนะครับ อ่ะตัวนี้เล็กพอหน่อยแต่ก็โอเคนะหนึ่งปีสองเดือน ดูดิ เห็นปะ อ่าอันนี้คืองานบริหารนะครับอะไรที่ต้องใช้แรง เราก็ ไปบริหารต้นทุนในส่วนต่างๆลดลงมาและอะไรที่ต้องใช้แรงใช้คนเนี่ยเราก็เอาไปจ้างเขา เราเอา สมองเราตัวตนของเรามาพัฒนางานเช่นนะครับยาป้องกันแมลงที่ผมใช้เนี่ยผมจัดชุดสี่ตัวเนี่ยผมใช้อยู่ทุก ไม่เคยเปลี่ยนเลยทำไมถึงไม่เคยเปลี่ยนแตกต่างกับเกษตรกรทั่วไปเนาะเกษตรกรทั่วไปเนี่ยคลังยาเต็มเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะอะไรเพราะเวลาที่เราพ่นยาป้องกันแมลงแล้วไม่ได้ผลเนี่ยนะครับเราจะโทษว่าแมลงดื้อยายาชนิดนี้อ่อน ยาชนิดนี้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยใช้ได้เมื่อเซเว่นเนี่ยผมเคยเจอ ในโซเชียลนะครับ เวลาคนถามเรื่องแมลงปีกแข็งก็จะจะมีใช้อะไรดีจะมีคนบอกว่าใช้เซเว่นแปดห้าดีแล้วก็จะมีคนบอกว่าเมื่อก่อนเคยดีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ผลนี่แบบนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะเมื่อก่อนเคยดีทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ได้ผลแมลงดื้อยาจริงไหมหรือยังไงแต่ทำไมบางคนบอกได้ผลในระยะเวลาเดียวกันสาเหตุเป็นอย่างนี้เพื่อนเพราะว่าเราไม่เคยโทษตัวเองเลย นะครับเราไม่เคยโทษตัวเองเลยเราโทษแต่ปุ๋ย ยังไงเดียนี่นะ เราโทษแต่ปุ๋ย ทุเรียนโตไม่ดีเราก็โทษปุ๋ย อ่าปุ๋ยไม่ดีเปลี่ยนปุ๋ยนะ อ่าพ่นยาป้องกันแมลงแมลงไม่ตายหรือตายน้อยหรือ อ่า ไม่ตายอ่ะเราก็เราคิดว่ายาไม่ดีอีกอ่ะหรือแมลงเก่ง ไม่เคยโทษตัวเองเลย อย่างเช่น ใส่ปุ๋ยไปละทุเรียนไม่ดีคุณไม่คิดบ้างเหรอคุณให้น้ำผิดวิธี คุณ ทุเรียนคุณไม่ค่อยแข็งแรงใบน้อยใบแก่น้อยนะครับการเทปุ๋ยขึ้นไปต้นไม่ดี ไม่คิดบ้างเหรอครับ ทำไมถึงโทษแต่ปุ๋ยอ่ะพ่นยาป้องกันแมลงไม่ดีไม่คิดบ้างเหรอจัดยาผิดจังหวะ นะครับช่วงนี้แมลงระบาดควรจัดยาแรงคุณไปจัดยาอ่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เกษตรกรไม่โทษตัวเองโทษปุ๋ยโทษยาถ้าโทษตัวเองอ่ะ ผมโทษตัวเองนะครับปุ๋ยยาผมไม่เคยเปลี่ยนผมใช้ปุ๋ยยี่ห้อไหนผมใช้ยี่ห้อนั้นอยู่ตลอด ใช้สูตรไหนก็ใช้สูตรนั้นอยู่ตลอดนะครับไม่เคยเปลี่ยนถ้าเรารู้ว่าทุเรียนหนึ่งสี่ปีต้องการเจริญเติบโตสูตรปุ๋ยที่ผมใช้ก็คือสูตรปุ๋ยตัวหน้าสูงเช่นถ้าเป็นอินทรีย์เคมีก็สิบสอง สาม หก หก สาม สามผมใช้หก สาม สามยืนพื้นตลอดยาวๆถ้าหาพื้นที่ไหนหาไม่ได้เคมีเอาหลักการก็คือตัวหน้าสูงยี่ห้า เจ็ด เจ็ดยาวๆไม่เคยเปลี่ยนนะครับเพราะ ผมไม่เคยโทษปุ๋ยนะครับทุเรียนโตไม่ดีผมไปมองบริหารจัดการถูกต้องหรือเปล่ามีตรงไหนที่ผิดไปไปแก้ให้ตรงจุดไม่โทษปุ๋ยโทษยาพ่นยาป้องกันแมลงผมใช้ยามา สี่ตัวตัวที่ผมจำหน่ายอยู่จัดชุดทำไมต้องจัดชุดเพราะว่า ทุเรียนเป็นพืชมีรอบใบใบปีใบเพสลาดใบกลางพวกนี้มันมีรอบใบมีแมลงที่เขาทำลายแต่ละระยะไม่เหมือนกันยาสี่ตัวเนี่ย จัดไว้หมดแล้วใบปีใช้อะไรตัวที่หนึ่งคู่หนึ่งขึ้นแล้วนะครับพอใบกลางปั๊บผ่านไปสิบสี่วัน ใช้ตัวที่สองละพอใบใกล้แก่ใช้ตัวที่สามละจบชุด พอดีนะครับไม่เคยเปลี่ยนยาเลยนะครับทุเรียนโตโตแบบที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยหกร้อยต้นแล้วมีทุเรียนสามปีกว่าจะเอาลูกก็ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันปุ๋ยยาผมไม่เคยเปลี่ยนแล้วบริหารจัดการง่ายไม่ไม่มีสต็อกค้างนะครับยาเชื้อราไม่เคยใส่นะครับต้นทุนโคตรต่ำนะครับทุเรียน มันง่ายนะครับถ้าคุณบริหารจัดการถูกแล้วรอบพวกเนี้ยมันเป็นงาน routine คำว่างาน routine คือเมื่อก่อนเคยทำอะไรเราก็ทำอย่างนั้นนะครับยาปุ๋ยเคยใส่ยังไงใส่อยู่อย่างนั้น สามสี่ ปีทำเหมือนกันเดิมมันง่ายมันง่ายจนไม่รู้จะพูดอธิบายว่ายังไงนะครับ โอเค นะครับทีนี้เพื่อนพอพอพอมองออกนะสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อในคลิปนี้นะครับแล้ว ที่ผมพร่ำมาสิบนาทีเนี่ยเพื่อนๆลองเอาไปเทียบกับการทำงานของตัวเองดูเนาะนะครับถ้าใครทำแล้วง่ายแบบนี้ยินดีด้วยหรือใครที่ทำแล้วง่ายฝันนี้ ก็นำเสนอออกมาได้ผมก็อยากจะไปเรียนรู้ผมต้องการความง่ายความเรียบง่ายแต่ประสิทธิภาพสูงคืองานเราต้องพัฒนาทุกวันนะครับงานผมไม่ใช่งานที่ต้องมา ฉีดยาพ่นปุ๋ยทำได้นะเพื่อนบางสวนทำได้หรือทำเองเพื่อลดต้นทุนได้นะครับไม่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 ว่ากันแต่แต่ด้วยความที่มันยังไม่ได้ผลผลิตแล้วผมก็ทุนน้อยนะครับผมต้องไปวางระบบน้ำทำระบบอัตโนมัติทำระบบโซลาร์เซลล์นู่นนี่นั่นผมมองว่าผมไปได้เงินตรงนั้นนะครับแล้วก็ ส่งต่อความรู้การทำงานสวนทุเรียนง่ายๆอย่างเงี้ยให้กับคนอื่นด้วยนะครับคนที่เขาจ้างผมไปวางระบบน้ำเนี่ยเขาก็มักจะถามเรื่องการทำทุเรียนด้วยนะครับแต่นะครับมีบางคนที่ถามแล้วก็เชื่อเราทำแบบที่ผมทำเป๊ะๆได้ผลดีมากนะครับแต่ก็มีหลายคนนะครับที่ถามผมเสร็จแล้วก็มีอีกสิบอาจารย์ที่ก็ถาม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 สรุปก็เหมือนเดิมก็ลองผิดลองถูกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปัญหาก็จะเยอะอีกเหมือนเดิมนะครับต้นสมภพทำอะไรที่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยฉลาดนะเพื่อนนะ แล้วก็ไม่ค่อยชอบลองผิดลองถูกนะครับผมมีความเชื่อว่าเมื่อใดที่เราลองผิดลองถูกเนี่ย หมายถึง เราทำในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับเมื่อเราทำในสิ่งที่เราไม่รู้หรือไม่เคยทำเนี่ยของเสียจะเยอะอยู่แล้วนะครับอะไรที่ผมไม่รู้ผมจะใช้วิธีการเลียนแบบเป็นหลักนะครับเลียนแบบก่อนนะครับทำเป็นปั๊บพัฒนาและต่อยอดจะเร็วมากเลยนะครับนี่คือการเรียนในสไตล์ต้นสมภพเนาะอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าทุกคนดูอ่ะ ดูเนื้อหาสาระที่ผมไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นมาบอกว่าใช้ยานู่นนี่นั่นบอกชื่อยาเสร็จปั๊บไปปุ๊บผมอธิบายพื้นฐานให้เพื่อนฟังเพื่อนคิดตามนะครับฟังตามว่า เรื่องจริงมันใช่อย่างนั้นหรือเปล่าเราทำเนี่ยมันอย่างนั้นหรือเปล่าและต้นสมภพทำแล้วเสร็จแล้วมาเปรียบเทียบกันนะครับอันไหนดีถ้าเพื่อนๆดีฝ่าก็ไม่ต้องก็ดูว่าเป็นความรู้หรือไม่ดูต่อไปอันนี้ผมไม่ว่าอะไรเลยนะครับ ถ้าใครดีฝ่าทำได้ดีฝ่าต้นสมภพนะแล้วพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ จะเป็นประโยชน์กับผมมากเลยผมก็จะเข้าไปถามหรือเข้าไปดูในเฟซคุณว่าคุณทำงานยังไงนะครับมีแนวโน้มยังไงถ้าทำงานดีกว่ามีแนวโน้มดีฝ่าผมพร้อมที่จะเรียนรู้ยกให้เป็นอาจารย์ไปเรียนมาเสร็จปั๊บคุณคืออาจารย์ผมแล้วนะครับแล้วก็ผมก็มาถ่ายทอดในช่องงานสวนมันจะถูกพัฒนาต้นสมภพอยู่ประมาณนี้สมมติคุณเก่งฝ่า คุณเอื้ออาทรผมนะครับบอกเฮ้ยของคุณทำเนี่ยยังไม่ดีหรอกแต่ของผมดีฝ่านี้ ได้นะครับอยู่ตรงนี้สมมติคุณอยู่ตรงนี้ผมก็จะเข้าไป เฮ้ยพี่มันดีจริงหรือเปล่ามันโอเคไหมถ้าผมไปเรียนรู้ปั๊บ เรียนรู้ไปเรียนรู้ไปผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม แล้วผมก็จะเอาความรู้เนี่ยมาเผยแพร่ให้ทุกคนให้มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วถ้ามีคนดีฝ่า ออกโผล่มาอีกผมก็จะขยับไปนี่ นี่แล้วไปเรื่อยๆงานสวนจะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับคำว่าคนอื่นดีฝ่าเรา ไม่ได้มีประเด็นอะไร <laughs> มันไม่ได้ทำให้ ผลผลิตผมตกมันไม่ได้ทำให้ผมเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีหรืออะไรใดๆนะครับคนอื่นดีฝ่าเนี่ยมันมีแค่ความรู้สึกว่ามันมีช่องว่างนะที่เราสามารถที่จะพัฒนางานไปได้ไปถึงเขานะครับเราก็ไปเรียนรู้จากเขาไปขอความอนุเคราะห์จากเขาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับพัฒนางานตัวเองขึ้นมานะครับดีปั๊บส่งต่อให้ข้างล่างขึ้นมาหาเรานะครับข้างบนมีคนดีฝ่าเราขึ้นไปหาเขาอย่างนี้นะครับนี่คือการทำงานของต้นสมภพเนาะแต่คำว่าดีฝ่าหรือไม่ดีฝ่าเนี่ยเราต้องมีตัววัดนะครับไม่ใช่ว่า พูดไปเรื่อย ไม่ได้นะครับอย่างเช่นการที่ผมพาเพื่อนมาดูการเติบโตเข้าไปยืนเทียบให้เนี่ยมันคือตัววัดอย่างหนึ่งนะครับทุเรียนอายุปีฝ่าโตแบบไหน คุณมีสวนคุณเดินเข้าไปคุณรู้นะครับหรือไม่มีสวนคุณศึกษาในโซเชียลคุณเห็นภาพคุณรู้นะครับแต่ถ้าไม่เดินเข้าไปเนี่ยถ่ายเฉยๆสมมติ ทุเรียนสองปีต้นติดเดียวนะเพื่อนนะเนี่ยแต่ถ้าเราเดินเข้าไปเทียบกับตัวคนเนี่ยเราจะรู้สึกเลยเฮ้ยแปลงนี้เป็นยังไงแปลงนี้เป็นยังไงแล้วถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆนะครับมองด้วยตาเปล่าคุณรู้เลย แปลงนี้ปลูกทุเรียนได้ดีนะ เหมาะที่จะเข้าไปเรียนรู้แปลงนี้พูดเยอะแต่ทุเรียนโตเล็กไม่ควรยุ่งนะครับประมาณนี้อ่ะโอ้คลิปนี้เป็นคลิปยาวมากเลยนะครับแต่ผมมองว่าสิ่งที่พูดผมพยายามจะไม่ให้อ่าเขาเรียกอะไร อ่าสื่อสารได้แบบซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาพยายามที่จะให้ ไหลไปเรื่อยๆแต่ยาวนะครับแต่ได้ประโยชน์ถ้าคุณฟังแล้วคุณคิดตามวิเคราะห์ตามคุณจะได้ประโยชน์มากจากคลิปนี้คลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้นสมภพด้วยครับในทุกแพลตฟอร์มเนาะมีต่อๆนะครับตอนนี้ก็ผู้ติดตามผมขึ้นยากมากเลย ออร์แกนิกอ่ะพันกว่าเอ้ยสามพันกว่าเพื่อนตอนนี้แล้วก็มีช่องแดงช่องแดงก็ไปก็ชะงักอยู่ที่ สองหมื่น กว่านะครับก็อยากจะเผยแพร่การทำเกษตรแบบที่ไม่เหมือนใครในลักษณะนี้เอาไปเรื่อยๆนะครับช่องฟ้าก็ต้นสมภพแต่เป็นภาษาอังกฤษเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ